ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับผมอีกแล้วครับ แก๋วๆเชอร์วิส
ผมบ่ปง
มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสครับ
ไม่โอกาส
มาเปลี่ยนซีลคานหน้านะครับ บ่รู้ว่ามันรั่วตัวใดคือกัน เดี๋ยวถอดเช็คเบิ่งก่อนพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นรถแมสซี่ครับ ตัวนี้เป็นรถแมสซี่ 455 ครับ 455 ขนาด 100 แรงม้านะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมทีมงาน 3-4 คนนี่แหละครับ ก็มาบ่หลาย เอาละครับ ตัวนี้เพิ่นถอดเพลากลางไปแล้วเนาะ เพิ่นว่าคันบ่ถอดเพลากลางมันเปลี่ยนบ่ได้ว่าซั่น เพิ่นกำลังเช็คอยู่ครับ อันนี้ก็ช่างบ่ไวคือเก่านั่นล่ะ ช่างช้าครับ เพิ่นก็เรื่อยๆของเพิ่นนั่นล่ะ ตามชื่อเพิ่นนั่นล่ะ ตามชื่อตามฉายาเพิ่นนั่นล่ะ
นี่เด้สองอัน
เพิ่นกำลังเช็คอยู่ว่ามันรั่วตัวใดแน่นะครับ
เป่ง
เพิ่นว่ามันรั่วไสก็ช่างซี้ให้เบิ่งกันนะ มันรั่วไสก็
เด้ฮ้อน
โอ้ รั่วตัวนี้ว่าซั่น เดี๋ยวเพิ่นสิถอดออกให้เบิ่งนะพี่น้องว่ามันถอดจั่งใด
อันนี้มันตรง
เดี๋ยวขั้นตอนนี้เพิ่นว่าเดี๋ยวเป่งน้ำมันคานก่อนว่าซั่น เดี๋ยวเพิ่นสิรั่วฮอดหัวเจ้าของเพิ่นว่า คันบ่เป่งก่อนก็ได้
ได้เยอะไหม เสริมรอได้
รถคันนี้ใช้งานมาประมาณ 4,000 กว่าชั่วโมงครับ
เบอร์ 16 หรือว่าเบอร์ 17
นี่ผมได้เบิ่งจากหน้าปัดแล้ว
17
4,000 กว่าชั่วโมง ซีลเพิ่งรั่วเทื่อแรกครับ
เออ เบอร์ 16
ซีลเพลากลาง
เบอร์ 16 มาต่อกับค้อน เออ ค้อนได้แล้ว
เบอร์ 16 ไปต่อเถอะ
เอามาโหลด ถือไว้
เพิ่นกำลังจะขันออกครับ ตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์ 17 เพิ่นว่า
ฮะ
เอาค้อนใหญ่มาแน่หน่อย
ขันเร็ว ขันออกเลย
เอาไอ้ด้ามแข็งก็ได้มั้งน้อง เอาด้ามแข็งก็ได้ มันสิขันง่าย ด้ามแข็งให้ยาเขียวก็เบอร์ 17 อะ
มื้อนี้เป็นลูกมือได้มื้อนี้ บ่เฮ็ดเด้ อ่ะ โอ้
เบอร์ 17
เขาบ่ขายค้อนว่าซั่น
ค้อนบ่ได้ขายครับ โรงงานค้อนพี่น้อง ใช้มือตอกแทนค้อนว่าซั่นเพิ่นว่า ปิดล็อก มันก็จะ แคบๆจักหน่อยครับตัวนี้
จะมาเป็นครับ
เบิดแล้ว
สี่ตัว ทำตัวทำไง
มาเบิ่งสายพานครับ ใส่จนแขวบ่มีพี่น้องใส่คุ้มคักอีหลี ใส่จนแขวบ่มีเลยพี่น้อง
ใจเดียว
ตัวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้สายพาน
โอ้โหยาวโพด
ก็แกกเด้ก็แกกนะเกี่ยว
เพราะ แล้วตัวสั่น
ก็แกกมันหันกันได้ ยังไงมันคายไปแล้วมันนี่
ตัวว่าตัวสัน
โทษทีโทษที
เอาปืนบ่ ปืนล้มบ่
เขาไป
เขาบ่ได้บ่ อ๋อ
เอาดอกปืนหัว
เป็นสร้างต้องพกปืนครับขาดบ่ได้เลย ต้องพกปืน
ปืนหัวปืนหัว
ปืน สร้างพกนี่บ่ผิดกฎหมายหรอกครับ เพราะว่ามันปืนล้มเพิ่นว่า
ลืมใส่น้ำมันครับ
สิว่าหัวบ่ได้แล้วตัวนี้เนาะ เล่นมุกหรือเล่นยัง
นี่บ่เติมนี่บ่
แม่น
ร้อยเอ็ด
เพลงหันค่ายหันล่ะ
เล่นร้อยเอ็ด
มันดุม
ยังว่าเล่นร้อยเอ็ดเล่นร้อยเอ็ดมันเล่นมุก
ตอนนี้เล่นมุกบ่ได้นะครับตอนนี้เราอยู่ละเอียดต้องเล่นละเอียดนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไอ้จุดที่ว่าเป่งน้ำมันคาน2จุดนะครับ เดี๋ยวผมชี้เบิ่งนี่คือจุดหนึ่งนะครับอยู่นิ้วมือผมนี่แหละแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คืออยู่นี่ นะครับ นี่อยู่นิ้วมือผมนั่นแหละ มันจะ
น้ำแข็งมาใส่คันตัวเนาะ
มี2จุดครับเวลาเขาเป่งน้ำมันคานถ้าเขาเป่งจุดเดียวมันจะบ่เบิดเด้อครับ สำหรับรถขนาด
อืม
MF 455หรือว่า100แรงม้านะครับ สำหรับรถแมสซี่เฮา
สิว่าหัวบ่ได้ตัว
ต้องปล่อย2.8
แม่นครับตัวนี้ต้องเป่ง2จุดแม่
เดี๋ยวขอ
มันจะมีตัวใต้คานหน้าครับ
ครับ
แล้วก็ไอ้ตัวนึงอยู่ล้อมือสร้างนี่ครับจะเป็นเบอร์16คือกัน ต้องเป่ง2หม่องครับเวลาเขาเปลี่ยนน้ำมันคานหน้าจังซี่นะครับ
16หรือ 17
16
เคียงข้างไง
อ่ะ
เอาออกแล้วออกแล้ว
ตอนนี้เพิ่นกำลังตอกออกครับ
เรียบร้อย น้ำมันเฮียเลย
เฮียจะเขียนหนึ่งเขียวมึง
ตัวนี้เพิ่น ชื่อเพิ่นก็เป็นช่างต้นเนาะครับฉายาเพิ่นก็ยักษ์เขียว จอมโหดจอมพลัง
โอ้โหแต่ว่าขันน็อตขาดเป็นว่าเล็ด
เพิ่นว่า ภาษาน็อตเบอร์17นี่คันเล่นซื่อก็ได้ย่ำกินเพิ่นว่า
ก็ยังว่าลูกค้าว่า น็อตหลุดน็อตลงมาหลุดเขาเห็นบักต้นคันเนาะว่ามันสิขาดเนาะว่ามันสิหลุดได้จังได๋วะ
เพิ่นกำลังหาเหลี่ยมหาลายตัวนี้มันก็สิแคบจักหน่อยพี่น้อง
น็อตตัวนึงค่อยๆคลายมา จิ้มออก
มึงสิเหี้ยตามึงเด้อมึงอย่าเขียว เอาตัวหางน่ะเขาไปจิ้ม
17 17
ตัวหางไปจิ้มมันน่ะเดี๋ยวมันสิแตก
โอ้ตัวก็บ่เอาอันหมองบักกลมๆมันออกก่อน
อะไร
คือซินพอวิดีโอน่ะแหม
อย่าให้หัวหน้าสั่งเพิ่นได้สั่งนะครับ
ครับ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 
ลูกค้าว่าคันบ่แน่นว่าซั่นโอ้เหลียวเห็นบักต้นคันกูว่าแต่สิขาด
ตา อยากได้ต้นซ่าเนี่ย
จะอยากเบิ่งอยู่ว่าแบบขาดก็บ่ว่า
มันบ่แม่นดอกว่ามันขายแต่ตั้งหาเรื่องไว้ซั่นแหละ
โอ้ยขันจนสิขาดเนาะ
เอาไปข้างในนี่
เอาจนสุดแฮงจน เหลือแต่ขี้สิออกแล้ว
ไอ้จีน
กี่คนบ่
อืม
โอ้มันอยู่สั่นเลย
นี่เพิ่นกำลังงัดทางงัดอยู่พี่น้อง
พ่อใหญ่เด้พ่อใหญ่คือหยัง
อืม
เพิ่นว่าอยากได้ต้นซ่า
มันจะเข้ากล้องกู
เหลืองสิกินเหลือง
โอ้โหได้สร้างรายได้แล้วได้ติดเหลืองเดี๋ยวนี้โอ้ยติดเหลืองยังได้ว่ามันสีด่างด้วย
สร้างสายเขียวนะ เอาครับ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ต้องเจอวิสามันเพิ่นว่า
ออกแม่
อืมออกแล้ว
หมอนั้นฉลาดเด้ครับ เข้าใจเฮ็ดเนาะ
ขัน
เอาโลดเป็นกำลังใจ เบิ่งรอดพุ่นนั่งให้กำลังใจ นั่งลุ้นนะมึง
ขี้ดินมันเข้าไอ้พี่น้อง ขี้ดินเข้าฝาแคปซูล ธรรมดาครับรถ คันนี้ว่ามันจะเบิดงวดแล้วติครับ น่าจะเบิดงวดแล้วล่ะคิดว่า ผมก็จำบ่ได้ เพราะว่าผมก็เบิ่งจากหน้าปัดเรือนไมล์ก็รถประมาณ 4,000 กว่า
โอ้
ชั่วโมงนะครับ
เออ
ตัวนี้ก็เพิ่งจะรั่ว
เอาใส่คอ
ก็จะเป็นครั้งแรก
งัดใส่ตา บ่ออกได้ถ้าบ่เอาเบอร์17
โอ้ต้นมันก็ตัวอันนี้แผ่นซิมเลยต้น มันต่อเขาจั่งซี้เลยเด้อ
มีจักตัว มีจักตัว
ให้ว่า มันเป็นแผ่นซิมนะ ให้หาต่อแผ่นซิมเขาเบี้ย
หึ เพิ่นซิมตัวนี้อันนี้นะบ่
นี่เป็นแผ่นซิมรองเด้
ตัวนี้
ว่ามันคือบ่ตอกว่ามันบ่ตอกลายข้างนะ
รถรุ่นนี้ก็ใส่ซิมพร้อมเด้อพี่น้องมีซิมพร้อมช่างเพิ่นว่า
โทรได้บ่ครับ
บ่แม่นซิมบลูทูธเด้ติ
จักเบอร์ใด ผมก็บ่รู้คือกันว่ามันใช้เบอร์ใดนะครับซิม เอาบ่เป็นน้ำมันคานเลยบ่อาจารย์ เปิดเลยบ่
เอาสิเลยนะ
เออนั่นล่ะเอาสูตรลัดล่ะครับ เพิ่นว่าน้ำมันคานบ่ต้องเป่งมันไหลช้าครับสูตรลัดอย่างเดียว ลัดทุ่งลัด ดอนไปก็
โอ้ยมันสินี่เด้อ
ว่ากันพี่น้อง ค่าเบิดเลยก็ได้นอน
ตั้งไปเป็นหยัง
อ๋อเข้าใจ เตาเขามาลุยอยู่
อ่ะครับออกมาแล้วพี่น้อง เกียบตกทับหัวกัน ผมก็คาเบิ่งซอยเพิ่นบางอย่างนี่ก็เลยบ่ได้ถ่ายทำตอนมันตกครับ ตัวนี้มันก็จะออกมาเบิดชุดมันจั่งซี้ล่ะครับซิมมันจะอยู่ตัวนี้ล่ะตัวอยู่มือช่างเพิ่นนั่นล่ะ
ดึงออกเลยแผ่นหนึ่งให้มันเนียนกว่าเก่า
ทางนี้ไหม
ปั๊บ นี่สิ้นอยู่นี่
เอาซินออก นี่ครับซินที่อยู่นำช่างเสียงน้อยนี่ล่ะ
จกอีกแล้ว นี่เนาะ
แม่นต่อก็ได้เนาะต่อส่งๆออก
ส่งได้ไหมล่ะที่จับไว้ให้
ส่งจั่งใดถ่ายทำอยู่ ไอ้เขียวต่อนะ
ชิมเอา เสียเด็ก
อันใดเล็กส่งบ่
แม่นเด็กส่งกับค้อน
ขายว่าเสียเด็ก ผมเด็ก มันหักเด็กส่วนมันจะเป็นบูท ที่เป็นบูทแต่ว่าเป็นบูททองเหลืองทองแดงทองเหลืองมันที่เป็นบูทเหล็กแผ่นมันง่ายเลยครับ ถ้าโอลิงสิคอยเหลืองมันถามว่ามันหักมันก็เป็นผงสิแหละ มันหอนบ่ดิเดี๋ยวลองเปลี่ยนมันขาดใหม่ครับ เอาพามันนะหาพามันเสร็จแล้ว
นี่
เดี๋ยวหาทั้งหัวนี่
เหลี่ยมพร้อมนั่นนั่น เขาก็เปิดเพลงอยู่ดีดิ
คอนคือบ่เห็นคอนใหญ่มึง
ที่ค้อนใหญ่ลงมาแล้วลงมาแล้ว
นี่เดี๋ยวลงมา
ครับ ยักษ์เขียว จอมพลังกำลังตอกออกครับ
อื้อหือ
ฉันเป็นตะโกนครับ
ตอกให้มันดูรูปมันได้ล่ะเขาจึงสิได้หาเทียบได้มันแม่นตอกมุนแอมยับเลยเนี่ย
ไอ้ควงอะไรก็
ของ
ตัวนี้เพิ่นว่า
เอ้า
จักหน่อยครับจักหน่อยเพิ่นว่าตอนนี้ช่างมือบ่ทันโปร จักหน่อยสิเป็นช่างมือโปรครับต่ออีกต่ออีก
เอาอีกร้านหนึ่งเอาอีกร้านหนึ่ง
ซอดหลุด
โอ้โอ้
ให้ยักษ์เขียวจับให้ยักษ์เขียวจับ
เออ
ค่อยๆก็ได้น้อง
เขาบอกมันบ่แหลมนะแม่สู เอามันคมมันก็ออก เสีย ต้องให้ถึงมือปรมาจารย์อยู่เรื่อยเลย ลูกบล็อกนะแม่ ลูกบล็อกนี่นี่ เอ้ยเอาไปซุปเบิ่ง
ช่างเพิ่นว่าลูกบล็อกว่าซั่นเบอร์32เครื่องมือพิเศษบ่แม่นลูกบล็อกครับ
แล้วตอกทิ้งไปเลยเถอะ ตอกบูดไปละ
ซ้ำบ่ล่ะ มันซ้ำกันบ่ล่ะ
บ่รู้
อะไรก่อน30หรือ32
30 32เอามาลองเบิ่งก็ได้ตัวตอกบูทเราน่ะเครื่องมือพิเศษเราน่ะ
ดาวล้วน
เดี๋ยวเฟืองแมทซีน
นี่ 32
แข็งอีหลีวะ บ่เป็นห้อยเลย
ได้
ถ้าเป็นนั่นมันยืนเนาะ
อ่ะ
ขาดไปแล้วมุน
มันแล้วบัด
ตัวนี้เฟืองใหญ่ครับช่างเพิ่นว่า
เอาให้กูตีบ่มา กูแกล้งเต็มที่ไปเลย
ใส่เลย
ขออย่างเดียวครับอย่าเป็นช่างมือโปรก็พอ
ใช้เอาผักมาให้เสร็จก่อนนะ
อย่าตีแซน หยิบผูกก็พอ
ใจกันอยู่ดอก
เขียวว่า
เลย
ก็ถ่ายทำให้เบิ่งแบบใกล้ชิดจักหน่อยนะครับ มันจั่งเป็นกันเอง
จริงบ่
ออกบ่
จริงอยู่
โอ้แม่นโอ้เบิ่งไปเบิ่งมามีคลิปหลอกซั่น
เด้ เนี่ยคนนี้มีบ่สุดละ
สุดละ
32เอาลูกบล็อกใหญ่น่ะจักหน่อย
ที่อะไรสองตัวนี่เนาะครับทิ้งกับอันสายพานนี่บ่ค่าน้ำมัน
น้ำมันผมมีมาอยู่ครับ
ว่าบ่มีสู้ได้บ่ บ่ได้
ช่างเพิ่นว่าต้องถึงมือช่างใหญ่ แต่ก็มันสิมีอีกผู้หนึ่งครับใหญ่กว่านี้เพิ่นนี่เป็นช่างผู้รองใหญ่ครับ เฮ็ดได้ต้องให้ถือถึงมือปรมาจารย์อยู่หรือปรมาจารย์อยู่เรื่อยเด้
โอ้
เนี่ยครับซีลพี่น้อง
มีบ่ล่ะ
คอยพอมาตอกมึงนี่มัน
มี เบิ่งเบอร์กันนะอาจารย์
กูมันเป็นตอกยาง อย่างวะนี่น้ำมันบ่
ตัวนี้สิเป็นซีลแบบตัวใหญ่ๆจักหน่อยนะครับนี่มันก็สิมีเบอร์บอกครับเนี่ย
มึงเบอร์
เห็นบ่น้อครับกล้องผมก็บ่ค่อยชัดปานใดดอก โทรศัพท์ก็โทรศัพท์โหลๆนี่ล่ะครับ
คือเจ้าของมัน
ตัวนี้มันอาจสิบ่ชัดนะครับเดี๋ยวผมบอก เบอร์มัน 35/52-16 ครับเบอร์ซีลเป็นซีลเพลากลาง ฝั่งคานหน้าครับตัวนี้เนาะ
เอานี่ว่าแต่น้ำมัน
ต่อจากทานเซอร์
นี่ว่าแต่น้ำมันคานเบิด
ต่อจาก ไอ้ช่างเพิ่นว่าต่อจากทรานเซอร์ครับซีลตัวนี้
น้ำมันคานเบิดเลยติ
บ่เนี่ยมันไหลสามันคาโอลิง
ตัวนี้สิเป็นรูปร่าง
จะเป็นน้ำค้านเนาะ
หน้าตาจั่งซี้ล่ะครับ
ตัวนี้
ผู้ใดบ่เคยเปลี่ยนก็
เบอร์เดี๋ยว
เบิ่งคลิปนี้ไว้ก็บางเทื่อก็สามารถเปลี่ยนเองได้จั่งซี้นะครับ
บ่ดอกรายละเอียดบ่ครบเขาก็สิว่า
เอาเสียงหน่อย รายละเอียดก็สิครบแหน่บ่ครบแหน่ก็ โทรสอบถามได้ครับ เดี๋ยวก็ท่าเบิ่งตอนใส่เนาะครับบาดนี้ ว่าเพิ่นสิใส่จั่งใดนะครับ
ติดตามตอนต่อไป
ยักษ์เขียวว่าโปรดติดตามตอนต่อไปครับ
เอานี่มาขัน ขันออกมัน
สำหรับ คลิปนี้ก็ผมก็ขอ
อันใดเจ้าอันนี้เฮาสูบไว้ให้แล้ว
ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวตอนใส่ก็สิเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เอาแต่ตอนถอดนี่นะพี่